งา ที่เป็นยา ลาดินชิวาวา
สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็เช่นเคยนะครับในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นการสปอยบัตเลอร์คีตันเหมือนเดิม โดยในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า The Boat ก็แปลว่าเรือนั่นแหละ ในตอนนี้บักคีตันของเราก็คงจะล่องเรือนะครับแต่ไม่รู้ว่าล่องไปไหนเหมือนกันอ่างั้นก็ไปดูกันเลยเนาะ เออเอ้ยทำไมเรือมันโคลงงี้เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเลยแอสนุกจังเลยอ้าวเฮ้ยบักคำน้อยแม่งเอ้ยมาโยกเรือเล่นปะโถเอ้ยนึกว่าเรือจะพังสนนักตีตูดแม่ง นั่นแหละครับบักคีตันของเราก็กำลังสร้างเรืออยู่ครับแต่ว่าลูกชายของเขาก็มากวนนะครับและเขาก็แต่งงานแล้วด้วยอานางเอกก็คือเป็นเมียเขานั่นแหละ โดยเขาก็ประกอบเรือตรงชั้นใต้ถุนนะครับใต้ถุนชั้นใต้ดินบ้านเขาเนี่ยแหละอ่าแต่พอทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็เตรียมขนเรือออกนะครับแต่ว่าเรือน่ะมันดันลำใหญ่กว่าประตูครับอ้าวแล้วจะออกไงทีนี้ตอนสร้างก็ไม่กะขนาดประตูก่อน บักคีตันก็เลยต้องแซะประตูทิ้งนะครับทำให้รูมันใหญ่กว่าเรือหน่อย เอาแล้วนะเตรียมตัวผูกเชือกเอาขับรถออกมาลากออกมาเอาอึ๊บเอาเอ้ยกำแพงพังแล้วเอาเอ้ยไม่เป็นไรช่างมันเอาออกมาก่อนเอาออกมาเอาเอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเอาเอ้ยเอาเอาบ้านบ้านบ้านพังหมดแล้ว <laughs> ถึงแม้ว่าเรือนั้นจะไม่มีรอยขีดข่วนแต่บ้านก็พังแล้วครับเหลือแค่ครึ่งเดียวเนี่ย แต่ครอบครัวของบักคีตันก็ออกเดินทางกันต่อนะครับอ่าเดี๋ยวบ้านกลับมาซ่อมทีหลังออกไปประกอบเรือล่องเรือก่อนและครอบครัวของบักคีตันนะครับก็มาถึงท่าเรือที่ทะเลครับก็จะได้เอาเรือเนี่ยมาประกอบขั้นตอนสุดท้ายที่นี่และบักคีตันของเรานี่ก็ขับรถครับเพื่อลากเรือที่เตรียมไว้บนแท่นที่จะปล่อยลงน้ำนะครับจะได้ลากเรือลงน้ำได้แต่พอดีเมียของบักคีตันนะครับก็ไปเห็นครับลูกชายของเธอเนี่ยไปเกาะอยู่ตรงใต้ท้องเรือครับไปที่รักที่รักลูกลูกอยู่ใต้ท้องเรืออ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วลูกไปทำอะไรตรงนั้นวะอ้าวเฮ้ยรถตกน้ำอ้าวชิบหายแล้วอ้าวทำไงดีวะเมียก็ลากเรือไม่อยู่เอาไงวะอ้าวลูกชายกับรถอ้าวช่วยลูกชายก่อนเอาตัดเชือกทิ้งอ้าวปล่อยรถลงน้ำไปเลยอ้าวมานี่เลยประหำน้อยตกปัญหามานี่เลยมาช่วยกันลากเรือกลับขึ้นมาพอลากเรือกลับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติและบักคีตันก็เตรียมตัวแล้วนะครับที่จะปล่อยเรือเนี่ยลงน้ำไปเมียของบักคีตันก็เลยจะเอาขวดนะขวดโซดาขวดโค้กเนี่ยอ่ะปกติเขาใช้ขวดแชมเปญอ่ะแต่ว่าทุนน้อยเอาเอาขวดโค้กไปก่อนฟาดใส่ท้ายเรือนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมในการปล่อยเรือลงน้ำครั้งแรกแต่ฟาดไม่แตกครับบักคีตันก็เลยใช้ค้อนเนี่ยทุบขวดแตกเลยอ่ะจะได้แตกสักทีเอาไปได้เลยและบักคีตันก็ปล่อยเรือลงน้ำครับแต่ก็ดันลืมไปครับว่าเขาลืมปล่อยเชือกครับเชือกที่รั้งกับไอ้ฐานปล่อยเรือเนี่ยพอฐานปล่อยเรือมันไหลลงไปข้างล่างนะครับเรือมันก็เกาะติดกับไอ้ฐานปล่อยเรือนี่แหละเรือก็เลยจมตามไอ้ฐานนี่ไปเลยอ้าวจิบหายแล้วแล้วกูจะกู้เรือกลับมาไงเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่ในที่สุดนะครับบักคีตันก็สามารถกู้เรือของตัวเองกลับคืนมาแล้วก็สามารถซ่อมแซมมันได้อ่ะประกอบจนเกือบสมบูรณ์แล้วเอาละนะขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปล่องไฟอ้าวฮึบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวบักคีตันมึงเอาปล่องไฟครอบหัวลูกตัวเองแล้วเอ อ้าวทำไมปล่องไฟมันร้องได้วะเอ้ยมันเสียตรงไหนเปล่าเนี่ยเอ๊ะมันก็ไม่เสียนี่หว่าอ้า อ้าวเฮ้ยแม่งร้องอีกแล้วเอ๊ะมันมีอะไรในปล่องไฟเปล่าไหนดูซิเอาปะโถเอ้ยลูกกูเองโอ้ยบักคำน้อยมึงเข้าไปในปล่องไฟทำไมเอ๊ะก็พ่อเอาปล่องไฟมาครอบหัวผมเองอ่ะโอ้ยต้องลำบากกูเองเอาออกมาอ้าตกน้ำตกน้ำโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห่วงยางห่วงยางก่อนเอาห่วงยางไปเอาเฮ้ยเอานี่มันห่วงยางหรือทุ่นวะเนี่ยทำไมมันจมไปอย่างนั้นโอ้ยไม่ได้การแล้วต้องโดดลงไปเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้ำมันร้อนเกินไปไหมเอ๊ะมันอุณหภูมิเท่าไหร่วะโอเคมันไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปอ้าวโดดลงไปอ้าวจะโอ้ยหน้าทิ่มแล้วในที่สุดครับบักคีตันก็สามารถช่วยลูกชายเขาขึ้นมาได้ครับแล้วก็ส่งตัวไปให้แม่เขาเลยอ่ะจะได้ไม่มาซนเองและบักคีตันก็เตรียมขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วครับก็เตรียมตัวจะออกเรือเขาก็มาที่พวงมาลัยเรือนะครับแล้วก็ออกเรือไปเลยเอาเอ้ยท่าเรือพังเอ้ยปะโถไอ้บักฮามเอ้ยมึงลืมปลดเชือกแต่ก็ไม่สนใจแล้วครับบักคีตันออกเรือไปแล้วแต่พอแล่นเรือไปได้สักพักก็เห็นว่ามีสะพานตรงหน้าครับบักคีตันเลยโยกคันโยกอึ๊บอ้าวอ้าวเอ็นหน่อยเอ็นหน่อยอ้าวเอ้ยหลบสะพานเอาอืดโอเคเอาผ่านรอดแล้วเอาตั้งตรงเหมือนเดิมแหมเฮ้ยระบบนี่มันดีแท้วะพอผ่านสะพานมาได้นะครับบักคีตันก็นอนชิวๆเลยครับขับเพลินๆครับแต่ก็ดันลืมไปว่าเอาข้างหน้าเจอสะพานอีกแล้วเอาเอ้ยเกือบไม่ทันไม่ทันโยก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 โอ้ยเกือบไปโอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยเอาเอ้ยธงหลุดเอ้ยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดตั้งธงใหม่แล้วเรือก็แล่นไปเรื่อยๆแต่ก็ถึงสะพานอีกแล้วเอ้ยเอาชนสะพานเอาเอ้ย โอ้ยเสากระโดงตีหัวแม่งเอ้ยทำไมสะพานแม่งเยอะแต่ว่าโอ้ยต้องลำบากเอาเรือแล่นไปแล้วเอาเดี๋ยวเรือเรือต้องตามไม่ทันบักคีตันต้องรีบว่ายน้ำจ้ำอ้าวอย่าเลยครับจ้ำสุดฤทธิ์เลยเพื่อให้ไล่ตามเรือทันเพราะเรือตอนนี้ไม่มีคนขับแต่ในที่สุดก็ตามเรือทันครับแล้วก็ขึ้นเรือจนได้พอเรือหยุดเมียก็เลยสงสัยครับเกิดอะไรขึ้นที่รักออกพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะสงสัยต้องซ่อมเรือก่อนงั้นเดี๋ยวไปทอดสมอก่อนอ้าวฮึบอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมสมอมันลอยน้ำวะโอ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยตอนแรกเอาไอ้ห่วงยางจะช่วยลูกชายห่วงยางก็เสือกจมพอจะทอดสมอสมอเสือกลอยอะไรกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยไอ้ที่อยากให้ลอยดันจมไอ้ที่อยากให้จมดันลอยแต่บนไปก็เท่านั้นแหละครับบักคีตันก็เลยตั้งหน้าตั้งตาซ่อมเรือต่อและระหว่างซ่อมนี่ก็ตกปลาไปด้วยครับอ่าพอได้ปลามาก็ส่งปลาให้เมียเอาเป็นมื้อเย็นกินกันแล้วก็ถึงเวลากินข้าวเย็นครับทั้งครอบครัวก็มาที่ใต้ท้องเรือครับก็เป็นห้องทานข้าวก็เป็นห้องรวมมาแหละอ่าเป็นห้องที่ใช้อยู่อาศัยแล้วก็ใช้กินข้าวด้วยและสามพ่อลูกก็กินแพนเค้กกันนะครับแพนเค้กที่เมียทำให้เนี่ยคุณแม่ทำให้แต่ก็เหนียวเหนียวครับเหนียวอย่างกับแผ่นยางพาราบักคีตันก็เลยบอกลูกเลยเฮ้ยลูกลูกเอาซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้อย่าบอกแม่นะว่ากินไม่ได้เดี๋ยวแม่โกรธเอาและระหว่างที่กินกันอยู่นั้นเรือก็โคลงครับโคลงหนักมากโคลงจนโต๊ะไหลไปไหลมาเลยบักคีตันก็เลยบอกเมียแล้วว่าเอ้ยเมียไปดูข้างบนหน่อยสิข้างบนมันโคลงมากหรือเปล่าอ่ะช่วยไปดูข้างบนหน่อยและระหว่างที่รอเมียอยู่นะครับบักคีตันก็อยากจะติดรูปครับอ่ารูปแปะข้างฝาเนี่ยเป็นรูปทะเลก็จะแปะตอกตะปูไว้ตอกตะปูติดข้างฝาแต่ปรากฏว่ามีน้ำไหลออกมาครับน้ำไหลออกมาจากรูปอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีทำไมรูปภาพมันมีน้ำของจริงไหลออกมาวะพอบักคีตันมาดูที่ข้างหลังภาพปรากฏว่าอ้าวน้ำมันมาจากตรงรอยต่อตะปูครับอ้าวชิบหายแล้วดันลืมไปว่าตอนนี้ไอ้ส่วนท้องเรือเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำครับบักคีตันเลยรีบอุดเลยอุดก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอยู่ไม่ได้พออุดท้องเรือเสร็จแล้วทั้งครอบครัวนะครับก็มากินข้าวกันต่อแต่เรือก็ยังโคลงหนักมากครับคราวนี้โคลงแนวขวาง บักคีตันก็เลยต้องขึ้นมาดูด้านบนด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มาทำการปรับแต่งระบบพวงมาลัยอ่ะมันจะได้ไม่โคลงเยอะทีนี้เรือก็นิ่งขึ้นและปลอดภัยและก็จนกระทั่งถึงเวลาตอนกลางคืนนะครับทางครอบครัวก็เตรียมจะนอนและแต่ปรากฏว่าเรือมันก็โคลงหนักขึ้นครับอ่าถึงแม้ว่าจะปรับระบบแล้วมันก็ยังโคลงโคลงจนกระทั่งไอ้บักคีตันนะครับที่นอนอยู่ชั้นบนเนี่ยตกลงมาชั้นล่างเลยตอนแรกบักคีตันก็ยังไม่คิดอะไรมากครับก็ประกอบที่นอนใหม่แล้วก็ขึ้นไปนอนต่อแต่คราวนี้นะครับมีน้ำทะเลไหลทะลักเข้ามาตรงช่องหน้าต่างครับสาดโดนบักคีตันเปียกเลยบักคีตันก็สงสัยแล้วครับเฮ้ยทำไมน้ำมันแรงเท่าวะก็เลยออกไปดูข้างนอกครับเพื่อดูสถานการณ์แล้วก็จุดเทียนดูนะครับโอ้ยจะมาจุดเทียนกลางพายุมันจะติดได้ไงวะพอจุดเทียนไม่ติดบักคีตันก็เลยไปเอากล้องส่องทางไกลมาครับเอาออกมาพอยืดออกมาเอาเฮ้ยกล้องส่องทางไกลแม่งงอครับงอย้วยเป็นงวงช้างโอ้ยบักอามเอ้ยกล้องส่องทางไกลกูแม่งย้วยย้วยเหมือนกูเลยโอ้ยดูแบบลอดดากก็ได้วะ ตกน้ำพอบักคีตันเห็นว่าตอนนี้เรือเขาลำบากแล้วครับโดนพายุหนักก็ไม่รู้ว่าจะจมหรือเปล่าก็เลยต้องรีบติดต่อสื่อสารเลยครับส่งโทรเลขไปหาเรือที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดครับเพื่อให้เขามาช่วยแต่ก็ฟ้าผ่าครับฟ้าผ่าใส่ระบบสื่อสารระบบเกือบพังครับแต่บักคีตันก็พยายามติดต่อสื่อสารต่อจนกระทั่งก็มีเรือลำหนึ่งครับก็สามารถรับคลื่นโทรเลขได้บักคีตันก็ขอความช่วยเหลือครับแต่ก็ส่งไปโทรเลขครับแล้วก็ส่งแบบแบบมันมันไม่ประติดประต่อกันครับทั้งสองคนก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องทั้งฝ่ายรับก็เลยเลิกครับก็วางหูไปเอาชิบหายแล้วบักคีตันติดต่อสื่อสารเขาไม่รู้เรื่องเขาก็เลยไม่รับแล้วเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าเรือของบักคีตันก็จะรับแรงพายุไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็ล่มแล้วหมุนเป็นหมูหันเลยตอนเนี้ยไอ้หมุนน่ะไม่เท่าไหร่แต่ตอนเนี้ยไอ้ตรงรอยรั่วครับรอยรั่วที่บักคีตันเคยตอกตะปูแล้วมันรั่วน่ะตอนนี้ก็น้ำรั่วไหลทะลักเข้ามาตรงรอยแล้วบักคีตันเขาพยายามอุดแต่ก็อุดไม่อยู่แล้วครับบักคีตันก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าจะทำให้น้ำมันไหลเข้ามาเนี่ยไหลออกก็เลยครับโลกครับไปหยิบไอ้สว่านมาจะเจาะรูที่พื้นครับเพื่อระบายน้ำที่เข้ามาให้ออกด้านล่างเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบักคีตันถ้ามึงทำแบบนั้นน้ำก็ยิ่งรั่วเข้ามาใหญ่เลยแล้วก็นั่นแหละครับพอเจาะรูที่พื้นปุ๊บน้ำก็ยิ่งทะลักเข้ามาเพิ่มและเรือก็กำลังจะจมแล้วครับบักคีตันก็รีบพาลูกเมียหนีขึ้นไปชั้นบนเลยครับแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเรือจะอยู่ได้นานแค่ไหนทางครอบครัวก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือครับแล้วก็นั่งบนเรือชูชีพอ่าที่จริงแล้วมันก็เป็นอ่างอาบน้ำนะครับที่บักคีตันเอามาจากบ้านตอนที่บ้านถล่มนะเออออกมาใช้เป็นเรือชูชีพไปก่อนขนาดมันก็เล็กนะครับแต่ก็ต้องนั่งเข้าไปสี่คนแต่พอลูกเมียของบักคีตันขึ้นเรือแล้วแต่ว่าบักคีตันยังไม่ทันขึ้นครับเรือก็หลุดออกไปก่อนบักคีตันก็ยังติดอยู่บนเรือหลักนะครับ แต่บักคีตันก็พยายามเอาชีวิตรอดจนถึงที่สุดครับจนกระทั่งเรือจมลงไปบักคีตันก็จมลงไปด้วยเมียของบักคีตันก็เสียใจใหญ่เลยครับเพราะคิดว่าบักคีตันจมลงไปแล้วแต่บักคีตันยังไม่จมครับอ่ายังว่ายขึ้นมาได้ก็เลยว่ายกลับมาหาเมียนะครับมาขึ้นเรืออ่างอาบน้ำเนี่ยเอออยู่ด้วยกันสี่คนบักคีตันพอขึ้นเรือเล็กมาได้แล้วนะครับก็พยายามยืนขึ้นครับแล้วก็หาดูว่าเอ๊ะฝั่งมาอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้มันมืดไปหมด แต่พอดีบักหำน้อยลูกชายเขาครับดันโซนครับดันไปดึงจุกก๊อกไอ้ตรงจุดอุดตรงอ่างอาบน้ำเนี่ยดึงออกอ้าวชิบหายแล้วเรือรั่วเรือรั่วอ้าวอ้าวไอ้จุกก๊อกก็หล่นหายไปอีกโอ้ยเด็กเวรเอ้ยจะทำตายกันทั้งครอบครัวเนี่ยทั้งครอบครัวเลยต้องรีบวิทน้ำออกครับแต่วิทเท่าไหร่ก็วิทไม่หมดครับเพราะมันรั่วขึ้นมาเรื่อยๆทั้งครอบครัวก็เลยเห็นแล้วครับว่าพวกเขาต้องตายอยู่ตรงกลางทะเลนี้แน่บักคีตันก็เลยกอดจูบลูกเมียตัวเองครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะตายไปพร้อมๆกันแต่ปรากฏว่าครับ มันจมลงไปแค่นิดเดียวครับบักคีตันอ้าวเฮ้ยทำไมมันจมได้แค่นี้วะอ้าวน้ำตื้นนี่วะอ้าวชิบหายเอ้ยกูนึกว่าอยู่กลางมหาสมุทรในเมื่อน้ำตื้นแสดงว่าฝั่งอยู่ใกล้ๆบักคีตันก็เลยจูงมือครอบครัวเดินขึ้นฝั่งเลยครับอ่าในสุดก็ขึ้นฝั่งได้แล้วรอดตายแล้วแต่ปัญหาคือตอนนี้ตอนกลางคืนครับแล้วก็มืดมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันแน่เมียก็เลยถามว่าตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยบักคีตันก็ส่ายหน้าครับเออก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่ไหนเหมือนกันเนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยเอาไม่เป็นไรงั้นเดินไปเรื่อยๆกันแล้วกันจะได้รู้ว่าอยู่ไหนเอาละครับก็จบแล้วล่ะจบแค่นี้แหละเป็นไงบ้างครับกับบักคีตันตอน The Boat หรือว่าตอนออกเรือนั่นเองอ่ะผมก็ตั้งชื่อว่าตอนออกเรือนะโดยตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นนะครับก็เป็นแนวน่ารักน่ารักเอาฮาอย่างเดียวก็เป็นตอนที่บักคีตันมีครอบครัวมีลูกแล้วนะครับแล้วก็ออกเรือด้วยกันแต่ตอนออกเรือนี่ก็ปัญหาเยอะเหลือเกินหลักๆเลยผมว่าปัญหาน่าจะมาจากไอ้ลูกชายคนโตเขาเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นตอนแรกนะครับที่ลูกชายน่ะไปโยกเรือเล่นตอนแรกแล้วก็ตอนไปซนใต้ท้องเรือนะครับตอนที่กำลังจะลากเรือเนี่ยลงน้ำก็ทำให้บักคีตันเสียรถไปทั้งคันเลยแล้วก็ตอนที่บักคำน้อยเนี่ยติดตรงปล่องไฟนะครับพอดีอันนี้บักคีตันก็ต้องโทษบักคีตันด้วยแหละเอาปล่องไฟไปครอบหัวลูกไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วก็ตอนสุดท้ายเลยนะครับกับตอนที่บักคำน้อยเนี่ยไปถอดจุกนะจุกน้ำอ่ะเออจุกน้ำตรงอ่างอาบน้ำที่ใช้เป็นเรือชูชีพอ่ะออกก็เลยเรือรั่วเลยอ่ะอันนั้นแหละโอ้ยพอผมเห็นเนี่ยผมก็นึกถึงตัวเองเลยเอ้ยถ้าเกิดกูมีลูกชายอย่างนี้กูไม่มีดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับพอเห็นเจ้าบักคำน้อยลูกของบักคีตันคนเนี้ยคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าถ้าเกิดมีลูกอย่างนี้ไม่มีดีกว่าก็ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ